ใส่ก่อนใส่สวยก่อนเร็ว
โอ้โห
ใส่ก่อนใส่สวยก่อนเร็ว
เอาใส่สวย
คาดผมก่อน คาดผมก่อนเร็วโอ้โห กันเอ้ย หันมานี่
ดูลูกถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปทะเลถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปทะเล
เลิกก่อน เดี๋ยวไปเซเว่น
เออทะเล
ทะเล
ไปทะเล
ไหนไหนหันมาแม่ดิกันเอ้ย
หันไปนู่นก่อนหัน
กง
กันเอ้ย
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องแม่โอ
ให้กงอยู่
เออสวยเออ โอ้โห
ไม่ทันกดไม่ทันเลย
เอาไปให้แม่โอ
ย่าใส่แทนดี
ให้แม่โอ
บอกย่าใส่แทน
ยาแก่แล้วไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่เอา
อ๋อ thank you นะไม่ให้ ไม่ให้ ไหนไหนใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้น เร็วเร็วใครสวย
เขาไม่เอาเขาใส่หัว
สวยยกมือขึ้น
ไม่เล่นแล้วใครชื่อนัทนพินยกมือขึ้น เออ นพิน ใครสวยยกมือขึ้น สวยเออกันสวย เอ๊ะแม่ติดกระดุมผิดหรือเปล่ามันย่นย่นว่ะ เหมือนจะติดผิดไงไม่รู้ ติดผิด
เดี๋ยวย่าติดให้มัน
ไหนไหนเซเว่นอยู่ไหนลูกเซเว่นอยู่ไหนโอ้อยู่นู่
โอ้ ย
นทะเลล่ะทะเลอยู่ไหนโอ้อยู่นู่น
โน่ ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยยกมือขึ้นโอ้โห
โอ้ยกสองมือเลย
สวยสวยสวยยกสองมือเลย
ใครชื่อนัทพีนยกมือขึ้นโอ
เออนันนะพ้ิน ใครอยากไปทะเลยกมือขึ้นไปทะเลไหม
ทะเลเปล่า
ไปทะเลไหม
ไป
โอ้ไป
ยกมือ ยกสองมือเลย
ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดินดีๆอย่าเมา
โอ้
ทำกับข้าว
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อนัทนพินค่ะลูกพ่อปืนกับแม่โอ๋นะคะ เอใครอยากไปทะเลยกมือขึ้น ทะเลปะไปทะเลไหมยกมือขึ้น เอ๊ะ หนูสวยไหมคะสวยไหมคะ ไปทะเลไหมไปทะเลไหมลูก จ้า อุ้ย บายก่อนบายบายโบโยคิด เอ้ good girl.